ครับวันนี้มาร่วมง,งานในฐานะเป็นตัวแทนของทีมเป็นยังไงบ้างค่ะก็จริงๆดีใจนะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้ในะวงการสัลยงประเทศไทยของเราเนี่ย <c oughs> มีการพัฒนามีของใหม่ใม,มีเรื่องดีๆมีของพเมยมคุณเหมือนกับเป็นการยกระดับคุณค่าของทุวชีวิตซึ่งเดี๋ยวว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากมาก ต่อให้มันจะดูเป็นเทรนด์พิเศษก็ตามแต่ที่ว่าจะทำให้คนที่มีมีสัตว์เลี้ยงกันนะคะหรือเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเลี้ยงสัตว์ด้วยควา,ามภาคภูมิใจแล้วก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นเขาก็จะเหมือนกับมีคนอื่นเขาแบบนี่กเขาดูแลลูกดีจช้เงินเราแล้วเราดูแลลูกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับสมาคมแม่แมแ่เป็นมัมมี่แกง๊งแต่ก็เป็นแบบเป็นเฟอร์เบบี้แก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผูกชายเลี้ยงแล้วมันต่างจากเมื่อก่อนอย่างไรบ้างครับกับการที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉาตอนนี้มันมีอสปกรณ์มากขึ้นนนนีนั่นเกี่ยวว่าไลฟ์สไตล์ตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็ต้องใช้สัสดิเจ็ดเซ็ตมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะก็มีน้ำขนมออร์แกนิกเป็นคนเลยเดี๋ยวนี้มีอาหารแบบลองชีวิตให้สุนัขและแมวแล้วเกี่ยวว่า มันก็เปลี่ยนไปในในทางที่ดีขึ้นนะคะถามว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นเป็นมาร์เก็ตติ้งไหมก็คงมีส่วนแหละแต่ถ้าว่ามันเป็นเทรนด์แฟชั่นและมาร์เก็ตติ้งที่ดีมากๆอย่างที่บอกว่าขยกระดับชีวิตเราแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวการเลี้ยงที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นขึ้วคะถ้าเมื่อก่อนก็คือเปลี่ยนเป็นแค่สัตว์เลี้ยงแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนว่าเป็นรูปปเ็นกใช่ไดีใจแค่ไหนต้อสมัยก่อนก็จะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงสีขาในบ้านใช่ไหมคะปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนก็นับเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก น้องๆนะคะว่าน้องบ้างพี่บ้างลูกบ้างอะไรเงี้ยคะ่ะก็เดี๋ยวเป็นการแชร์ความรักที่น่ารักมากๆค่ะอย่างตอนนี้เราเป็นคนที่จะต้องหมากับ,บทุกประเทศถ้าใครมีปัญหาอะไร,ระติดค่ะก็แต่ว่ตอนนี้เดอะไวท์สิงห์สิงเราก็เป็นศูนย์กลางมากนะคะอย่างเช่นโดยเฉพาะช่วงนี้เลยก็เป็นวิกฤตประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นุกควิด -19 นะคะับปัญหาชายแดนเดอะไว์เองก็เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือนะคะ ทุกๆชืที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาเลยอย่างสองวันที่ลแล้วเราเพิ่งช่วยเหลือชนักบุนมาซึ่งนักสุวมาที่ที่ชายแดนบ้านเรา,ลา,กกลาลเลยค่ะทีบุนนะคะโดนสเก็ตระเบิดก็ถือเป็นเคสแรกเลยที่ที่เราได้รับการช่วยเหลือตรงนี้โดยตรงซึ่งถือว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วดีกว่าเพราะว่าบ้านหลังนี้เ้าโดนระเบิดแ,แล้วก็ เขาเลี้ยงวัวไว้อะค่ะวัวเสียชีวออิตหมดเลยว่านหมาเนี่ยเขวิ่งชันแต่ก็โดนสะเก็ดระเบิดที่กาลางหลังตอนนี้ก็เป็นเคสที่เจ้าจอยะคะออ่ะตอนนั้นเราได้รับทราบมาแล้วเราวางแผนยังไงบ้างกับเคสอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเคสใหม่ๆ<ช>ที่เราไม่เคยค่ะก็ะจริงๆแล้วแน่นอนนะคะภัยสงครามมันไ,ไม่ได้เป็นเรื่องปกติและไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันถามว่าเรารับมาแล้วเราก็ก็คือเราก็ต้องรักษาแผลปกติทุกท้ายไปแต่ว่าพอฟังว่าเป็นแผลจากสะเก็ดระเบิดแบบเราก็สะเทือนใจนิดนึงแล้วว่าเออบ้านเรากำลังมีสงคราม ก็ยังไงก็ควอนฟอกที่ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะรจริงๆเราไม่ใช่แค่มนุษย์ที่เดือดร้อนสัตว์สีขายาายากไรโดยเฉพาะสัตว์จรน้ำที่น่าสงส,รส,รสรารเขไปอย่างตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราเจอนะคะจริงๆชาวบ,บ้านขอว่าอาจจะมีหลายตัวที่ไม่มีโอกาสรอดชีวิตแล้วก็ได้ค่ะ okay. Okay. ก็มีแผลเป็นมากก็เจ้าจ่อยตัวนี้แผลใหญ่มากโทษนะคะ,ะ,คะแผลประามาณเท่านี้โดนที่ก้างหลังก็คือสะเก็ดระเบิดกระเด็นโดนลงหลังคอเขาแล้วก็แบบไหม้ทั้งฝนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีที่เป็นสัตว์ที่มีคนดูแลเลี้ยงดูไว้แล้วก็เจ้าของก็ ก็ดูแลค่ะก็ติดต่อเข้ามาทางจิตอาสาซึ่งเป็นชิงงานของดิโด้ไวส์เอกกราพคดีที่วุฒิชพนีก็นำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่คืนคืนที่แล้วแล้วค่ะก็เป็นเคสเฉินแล้วซึ่งชนะาาใจแข็งมากคือเขายังวิ่งเล่นปกติอยู่เลยนะคะแต่ว่าแผลเขาใหญ่มากะคะ่ะนอกจออากนี้มีเคสอีกนไหมคะรับหรือว่าที่ เกิดเหตุการณ์ชายแดงหรครับกระทรวงก็จริงๆตอนนี้ถ้าปัญหาชายแดงก็จะเป็นเรื่องขาดแคลนอาหารนะคะก็เก็บเข้าใจว่าหลายๆคนบางทีเรายังส่งของกันไปเมื่อตนในช่วงแรกแต่ตอนนี้นี่โอเคแล้วก็จะเป็นการขาดอาหารของใช้จําเป็นนะคะแล้วก็ที่ที่ทหารหรือที่ตำรวจหลายๆคนก็ติดต่อมาว่าเออมีชิ้นักแล้วก็เรียกว่าชิ้นักแม่ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงตรงนั้นนะคะแล้วก็ทำเต็มที่เลยก็อยากไม่อยากให้เขามีภาระทางใจว่าเขาต้องมาคิดเป็นห่วงหมาแมวเขาหรือว่าอาหารชิ้นักแมวเนี่ยเราก็ส่งให้ทุกวัน ปัจจุบันนี้เกี่ยวว่าเดี๋ยวไว้ซึ่งแต่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขในมหาชนได้นะคะเกี่ยวว่าเราแน่ส่งมหาชนไปเกินาตันด้วยค่ะแสดงว่าตอนนี้เขาเรียกว่านะองค์กรที่เก๋คือทำงานหนักกันเต็มที่มากเป็นทีมมากเลยแล้วก็เราก็ทํางานประสานกับองค์กรทที่อยู่านงๆที่อยู่ในช่วยคนเต็มที่มากถ้ามีสัตว์เลี้ยงอย่างไรก็ตามหรือว่าสัตว์ตัวจับที่อยู่เรียกติดต่อมาอย่างน้ำท่วมเนี่ยที่สุโขทัยที่น่านเนี่ยเราก็ประสานงานตลอดเลยเกี่ยวว่าเราทํางานทุกวันจริงๆไม่มีวันหยุดแล้วก็24ชั่วโมงงจริๆ มันสกคุณอะไรต่อสุดท้ายคนวิจิตดไหมครับเพราะเหตุว่าตัววิจิตรยังป่วยอยู่ป้วยแน้วมาทำ อันนี้จะก็ไรเงี้ยก็จริงๆตอนแรกที่มีที่ไม่สบายเนี่ยไม่ได้มีทรายอะไรนะคะไม่ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรที่รู้สึกว่าเราจะป่วยเลยกี่ทำงานแข็งขันปกติวันที่ไม่สบายยังไปส่งชุนัดตัวหนึ่งที่ได้บ้านสองตัวไม่ได้ตัวหนึ่งสองตัวไปได้บ้านใหม่ไปหาปู่กุกกร้าก็อุ้มเขาอยู่ดีๆอยู่ดีก็แบบหันคอแล้วก็รู้สึกเจ็บที่ต้นคอมากๆนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรผิดปกติแน่เลยก็เลยนั่งพักเขาบอกว่ามันวิ่งจากคอขึ้นมาหลังอยู่แล้วก็มาที่ขมับ ก็เลยสุ่ยไออาการป่วยมันไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าปกติแล้วะแต่ว่าโชคดีมากๆคือวันที่ผูานุปากราเกศชื่อคุณแคทเป็นูนเกศไปส่งเขาที่บ้านเนี่ยเขาเป็นวลเนสเซนเตอร์พอดีเขาก็เลยไปโรงพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ให้น้ำเกลือเตรงนั้นเลยเขาก็แบบให้เรามีแบบรู้สึกแข็งแรงขึ้นนิดนึงแล้วกลับมาบ้านเขาพักผ่อนเ็จก็แบบ ไม่หายปวดหัวสักทีเป็นการปวดหัวที่แปลกมากตอนแรกนึกเป็นไมเกรนก็คือเป็นนะคะก็ทานยาทุกอย่างนอนไปแล้วไม,ไม่ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยวันรุ่งขึ้นรู้สึกว่าไม่ไหวคือปกตนะิแล้วก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าคุณเก๋โชคดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วปวดหัวแบบนี้คุณจะมาหาคุณหมอภายในหกชั่วโม ор, งเกี่นี้รอมาตั้งสิบเก้าชั่วโมงแต่ก็ยังโชคดีที่ยังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะอาการปวดหัวคือปวดศีรษะมีแรงมากแล้วก็เจ็บข้อคอคือเจ็บคอแบบเหมือนคนเมื่อยคอคอเคคคครรีดดอออ่่่ะะทไไมมสาาถ้้แข็ง ประมาณคะแล้วก็มีาามากาบเน้แล้วก็มีแสงหลับไปจริงๆมันมีสัญญาณเลยแต่ที่เกิไม่เลยคือจะบอกว่าเกใช้ชีวิตปกติมากนะคะแล้วอาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลก็ใช้ชีวิตปกติตื่นออกกําลังกายแบบช่วงเช้าคือช่วงนี้ก็แบบหันน้องฟิตเลยนะคะก็ออกกําลังกายทุกวันเลยตั้งแต่แตนจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันก็ออกกําลังกายปกติวันที่ไม่สบายไ็ยัด้ออกกําลังกายตอนเช้า8ปโมงโมงไปทำงานแล้วก็รู้สึกว่าตอน2โมงครึ่งนี่ปวดศีรษะมาก แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไม่ไหวก็ไปแอดมิตตอนเสวียนผมคลื่ะที่เก๋ทับท่าสมมองมันไม่ทันจริงๆค,คุณหมอบอกมันก็คือขั้นอะไรอย่างไรครับมันคลืนสมองกอนไปก็คือ,จ,อจริงๆเยื่อบุสมองเสื่อเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่ไม่ใช่ของตัวเงนะคะแต่ว่าต,ต้องดูว่าเราอะรักษาสุขภาพเรไ่อยัางไง,าง,งเดี๋ยคุณหมอก็บอกว่าเก๋เองเนี่ยถ้ามาชาจริงๆเนี่ยก็าอาจจะมีอาการปากเบี้ยวนะคะหรือว่าเป็นอมตะปุ๋ยกระชวยทรายอะไรางเงี้ยคะมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอคือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะมีถ้าเกิดใครเคยเป็นอีสุวิส คือเชืจอโรคหงเกลและใครจะมีอวัยวะใส่จะมีไวรัสตัวนี้อยู่ในตัวซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่พวกเราเป็นโรคเกยที่แบบที่เป็นปากเป็นมือเป็นเท้าแม้แต่หงเกลนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นนะคะคือคือไปไปขึ้นที่สมองที่เยื่อบุสมองเก็คือเยื่อบุสมองอักเสบซึ่งช่วปีที่ไปเร็วถ้าไปช้ามันก็จะเข้าไปที่แกนสมองจริงๆวเนี่ยมันสัญญาณที่มันกระตุ้นนี่เกิดหนอบอกไหมคบว่ามันเกิดจากอะไรที่มันจริงถ้าเกิดแกจับได้จริงๆเีหวอันน่าจะเป็นเรื่องพักขอดเพียงพอนะคะพอดีเกนอนนน้อยติดกััวน ก็คือน,นอนหลับเที่ยงคืนไปแล้วติดติดกัน3วันแล้วก็อาจจะทานอาหารไม่ตรงเวลาด้วยเป็นจังหวะคือเหมือนจังหวะมันนิดเดียวเองเานนะคะแล้วก็คุณหมว่าเกิดสาเหตุโรคนี้จริงๆแล้วเกิดจากภลุิมต้านทานตกนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะมีความเครียดซส่ิก,ก็บอกคุณหมอว,ว่าเขียมไม่มีอะไรเครียดเลยนะคะอะไรเงี้ยคุณหมอบอกว่าอาจจะไม่เจไม่รู้ตัวไหมคะตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าคุณเสกิตทางานตอนนี้ทําอะไรโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าคะคก็เลยเล่าเรื่องปัญหาโมลิพิโด้ไว้ตอนนี้ว่าเออเราไปช่วยชายแดนอยู่อะไร้ยคะคุณบอกว่า มาพูดแล้วเราจะไม่สบายใจก็ระบวนการการการัการษาที่คุณหมอให้มกามกา็<ๆ>จริงๆโชคดีมากที่เก๋นเนี่ยแบบคุณหมอเอกใจได้เร็วนะคะ,ๆๆะ,ค,ะคือพอเป็นแอสไม่ดื่มคือไม่ดีขึ้นไข้ข,ขึ้นตอนนึงคือตื่นเช้ามาคุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อเรียกว่ายาอ้านไวรัสเลยรักษาโรคเลยพอประมาณช่วงประมาณบ่ายวันนึงก็เจาะไขสันหลังมาดูน้ำไขสันหลังว่าเป็นอะไรก็เลยเจอโรคไวรัสเฉพาะคือเป็นไวรัสเอสนะคะเอสฮ่องกงเอสเอสวี ซึ่งเป็นโรคไวรสัสซิเกตเพโนะคะซึ่งเราก็เลยมียาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยาเฉพาะทางมันก็เป็นยากว้างๆของการต้านไวรัสซึ่งที่ไหนก็ช่วยได้แต่บางที่สำหรับลูกนี้คิดว่าม<ๆ>ันหายขาดไหมคะคุณหมอได้บอกไหมครับพี่เก่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ให้ยาค่ะคือมันไม่ไม่มียาที่รักษาโดยตรง<ๆ>แต่ว่าจะเป็นยาที่ฉีดค่อยสังสัยตัวซึ่งแกแอดมิทอยู่โรงพยาบาลประมาณเจ็ดวันแล้วก็วเ,เอินเส้นมันแตกเพราะว่ามันไม่เจาะหลายหลายหลายที่แล้วไม่มีเส้นให้ได้คุณหมอก็ให้กินประทานอาหารนี่ยกินนถึงวั ซึ่งเมื่อวานทั้งหมดวันที่สิบแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดก็มาทางานค่ะก็เลยยังยังตอบไม่ได้ว่ามันหายจริงหรือเปล่าแล้วตอนนี้สภาพเราอะสภาพร่างกายสภาพความู้สึกคิดว่ามันโอเคแล้วหรือยังคือถ้าเอาตรงๆก็ยังยันนี้ที่จริงยังไม่ได้ร้อนพเศ็มเพราะว่ารู้สึกเลยว่นนี้ตอนอยู่บนเวทีเพราะอาการร้อนมันจะหนุนตัวหนักๆเพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้คือคือเขาบอกว่าไม่ควรคือตอนนี้ต้องระวังเส้นเลือดมากๆคุณหมอก็เลยขอว่าช่วยอย่าเพิ่งทำงานกลางแจ้งนะคะอย่าเพิ่งออกแดดอย่าเพิ่งโดนแสงสว่างมาก คย่ือกคุณหมอกลัวอย่างงั้นค่ะคือถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเส้นเลือดเราได้ดีเนี่ยตอนนี้มันก็แบบอักเสบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เก็เลยเป็นพวกพี่เกี่ยิงจริเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคยเจออะไรภาวะขนาดนี้แต่วันนี้มันเจอปุ๊บมันมันก็คงเป็นแบบสัญญาณเตือนอะนะคะคืออย่างที่เก๋ลงโพสต์ในไอจีของเกยว่าแบบบริษัทดีใจว่าสิบปีแบบไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็บริษัทประกันคงรักเกมากๆไม่ได้ใช้เลยพูดปั๊บได้เข้าโรงพยาบาลเลยก็ ตัวเป็นเป็นเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยและการให้เราไม่ประมาทนะคะบางทีเราคิดว่าเออเราดูแลสุขภาพดีแล้ว,ลวเออแค่3วันไม่เป็นไรคือเราต้องรู้ลิมิตร่างกายตัวเองแล้วก็แบบฝากเตือนไปถึงเพื่อนๆที่พี่ทุกคนด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้วอะไรก็ตามที่ผิดปกติจากที่เราเคยเป็นไปพบแพทย์เลยนะคะคือมันมันที่ปกติจะมันไม่ใช่ละอย่าคิดว่าเออปวดหัวแค่นี้กินยาแล้วหายจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงก็ได้แต่ว่าพบแพทย์ดีที่สุดค่ะคุณสามีว่ายังไงคุณสามีว่ายังไงบ้าง ก็วันที่ไม่สบายโชครายนิดนึงคือพร้อมไม่อยู่ประเทศไทยพอดีก็อตอนแ,แรกตอนตอนที่ตอนที่แอดมิตตอนบ่ายก็ยังไม่อยากบอกวกเขาก็เป็นห่วงเลยเขาก็ไปประชุมกันนะคะกค็เขาโทรมาตอนดึกพอดีต้องแอดมิตก็เลยต้องบอกว่าเธออยู่โรงพยาบาลนะผมก็ตกใจยิ่งพอเราเป็นเลือเี้ยงกับสมองนะคะทุกคนก็เป็นห่วงหมดคุณพ่อคุณแม่แบบคนครอบครัวเป็นห <คน S 1> ่วงมากก็มาดูกันเป็นหมดเลยทุกคนเหมือนก็จะมาดูใจซะแล้ว ไม่พอมันมันเกี่ยวกับสมองใช่ใช่หลังจากนี้การใช้ชีวิตมันต้องปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อที่จะให้แมทกับสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นมาแล้วก็หลังจากนี้ต้องเรียกว,ว่ารู้จกักลิมิตของตัวเองนะคะคือต้องฟังฟังร่างกายจริงๆริงทิรู้สึกว่าเออมันก็เหนื่อยนะแต่ไม่เป็นไรอีกนิดเดียวนะอึดได้อึดก็ทําได้นี่อะไรเงี้ยตอนนี้ต้องรู้จกักลิมิตของตัวเองแล้วก็เขียนว,ว่าใส่ากางเกงนี้เขี่ยนฉันไม่สื่อแล้วนะคะว่าเออเดี๋ยวไหวเดี๋ยวไหวอะไรเงรี้ย เรียกว่าช so ่งน oh, okay. like ี้ก็คือต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อชิมน yeah, ้ำตาใช่ค่ะก็อเด็กทกินยาควบโดสอนนี้อาชีเรคือกปตรวจด้วาว่ายาที่ให้มันก็แอบยาที่ม่ากลัวเขาก็เป็นหวเรื่องตายีเสามากวพราะปกติได้เลยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เป็นโรคเยื่อบุสวางเสยของแรกคนเป็นหมวเรงนี้หมไม่ได้เกี่ยวกัไรเชโรคที่เกี่ยวกับมาจากะแล้วนี่ยเไม่ใชรโรคไม่ต้องกังวลเลยคือเกี่ยวใช้ชีวิตอตัวกติ ทำบมอรทได้เราก็เล่นกับนิพมานก็แรกก็แอบไดูคุณบอกไม่ใช่กณเกิไม่ต้องห่วงไม่ได้มาจากุชนยงรายแน่ะค่ะ,อะขอบคุณค่ะ,ะไม่สบายดีนะผู้ชาย <c oughs> เลื่อยรอบรางทีนะคะหน่ง